ยวันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายศรีเคลื่อน สู่ขวัญท่าน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุปผา ผักกาแก้ว หอมระรื่น ชื่นฤทัยอันลานานายนา หอมมาลาขจร เอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาที
ค้างไว้ก่อนนะคะ ไปค่ะ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง มันไม่ไปค่ะแม่ สอง หนึ่ง สอง สาม สามอันนี้สี่รอบนะคะหนึ่ง สอง สาม